กำลังจะบอกว่าครูลืมอัด
ค่ะ ค่ะคุณครูอัดแล้วนะ โอเคนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเฉลยแบบฝึกหัดนะคะเราจะเฉลยแบบฝึกหัดก่อนเนาะนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ อ่าวันนั้นครูให้หนูทำหน้ายี่สิบ เท่าไหร่คะยี่สิบ สามใช่ไหมคะ อ่ายี่สิบสาม ยี่สิบสองเนาะไม่ใช่ยี่สิบสามยี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะยี่สิบสองกับยี่สิบสี่นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้ายี่สิบสองก่อนนะคะ อ่าหน้ายี่สิบสองจะเป็นเรื่องของคำกริยานะคะให้หนูเลือกคำกริยาใช่ไหมคะ อ่าคำกริยาแล้วเอามาแต่งเป็นหนึ่งข้อความนะคะอ่าตอนนี้ ประโยคอ่าที่คุณครูเลือกนะคะคำที่คุณครูเลือกมาคือคำว่ายืนวิ่งแล้วคุณครูเอามาแต่งเป็นหนึ่งข้อความได้ดังนี้นะคะนักเรียนที่อยู่ในสถานบ้างก็วิ่งบ้างก็ยืนดูเพื่อนวิ่งเล่นอย่างมีความสุข อ่าแบบนี้นะคะ วิ่งกับยืนอยู่ในข้อความเดียวกัน อ่าคุณครูขอตัวอย่างประโยคสักหนึ่งคนนะคะที่แตกต่างจากคุณครู เราจะได้ดูเป็นแนวเนาะว่าเราทำถูกไหม อ่ามนัสนันมนัสนันแต่งว่าอย่างไรคะ ประโยคนี้มนัสนันแต่งว่ายังไง
เขาวิ่งอยู่ที่สน เขาวิ่งอยู่ที่สนาม แต่อยู่ดี ๆ ก็ล้มลงไป
อะไรคะ
เขาวิ่งอยู่ที่สนาม แต่อยู่ดี ๆ ก็ล้มลงไป
เขาวิ่งอยู่ที่สนามอยู่ดีๆเขาก็ล้มลงไปอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นหนึ่งข้อความ ให้มีสองคำในหนึ่งข้อความนะคะ อ่ะต่อไปข้อที่สอง ต้มไถซื้อหั่นทอดอันนี้จะเป็นสะ อ่าเป็นคำกริยาที่เรียกว่าสกรรมกริยาคือต้องมีกรรมมารองรับนะคะจึงจะได้ใจความสมบูรณ์ อ่าตัวอย่างประโยคนะคะตัวอย่างข้อความ เลือกคำว่าหั่นกับต้มมานะคะ ข้อความบอกว่าแม่ครัวหั่นอะไรก็คือหั่นผักใช่ไหมคะผักเป็นกรรมหั่นผักหลายชนิดเพื่อทำต้มอะไรต้มจับฉ่ายไว้เลี้ยงคนที่มาทำบุญที่วัด หั่นกับต้มเห็นไหมคะอันนี้อยู่ในข้อความเดียวกันนะคะ อ่ะขอตัวอย่างพิทักษ์พงศ์พิทักษ์พงศ์แต่งว่าอย่างไรคะ
เอ๋ซื้อไก่มาสองชิ้น ชิ้นหนึ่งทอดและชิ้นหนึ่งเอ๊ยและอีกชิ้นนำมาต้ม
นำมาต้มอ่าได้นะคะต้มกับทอดอ่ะ อันนี้ดูเป็นตัวแนวตัวอย่างเนาะคนอื่นๆทำได้นะคะทำให้เป็นหนึ่งข้อความข้อที่สาม ชอบดีใจรักตื่นจับ อ่าประโยคตัวอย่างข้อความตัวอย่างครูเลือกคำว่าดีใจกับชอบนะคะบอกว่าคุณครูรู้สึกดีใจที่เห็นนักเรียนที่คุณครูเคยสอนประสบความสำเร็จ มีหน้าที่การงานที่ดีและชอบทำความดีด้วย อ่ะขอสุภวัฒน์ค่ะสุภวัฒน์ แต่งข้อความว่าอย่างไร สุภวัฒน์ อยู่ไหมคะ อ่ะเงียบอัชราอัชราแต่งว่าอย่างไรคะข้อความนี้ อัชรา
น้องดีใจที่สามารถจับแมลงได้
น้อง ดีใจ อะไรนะคะ
ที่สามารถจับแมลงได้
ที่จับ อ่าได้นะคะมีดีใจกับคำว่าจับอย่างนี้นะคะอยู่ในหนึ่งข้อความต่อไปข้อที่สี่ เท่าดุจราวกับเปรียบคืออันนี้เราเรียกว่าวิกัตถกริยากริยาที่ต้องอาศัยคำนามหรือคำสรรพนามมาเป็นส่วนเติมเต็มนะคะอ่าคุณครูขอตัวอย่างนภาพร อ่านภาพร ข้อความนี้หนูแต่งว่าอย่างไรคะข้อที่สี่ อ้าวดูแบบฝึกหัดของตัวเอง อ่ะ แต่งว่าอย่างไรข้อสี่ค่ะ อ่าของคุณครูเลือกคำว่าเรากับคำว่าคือนะคะเอามาแต่งข้อความได้บอกว่าแม่รักนิพามากและทนุถนอมเธอราวกับไข่ในหินเพราะนิพาคือแก้วตาดวงใจของแม่ อ่านิพาพรแต่งว่าอย่างไรคะ อะไรเอ่ย ทำหรือยัง นิพาพร อ่านที่หนูทำเลยค่ะ หนูทำหนูทำอย่างไร ฮะ อ่าผ่านนะนิพาพร อ่าต่อไปวีรนุชวีรนุชแต่งว่ายังไงคะข้อนี้ข้อที่สี่ วีรนุช
ถ้าเปรียบแม่ฉันสวยราวกับนางฟ้า
ถ้าเปรียบแม่ฉันสวยราวกับนางฟ้าอ่ะได้นะคะ
ได้ยินไหมเนี่ย
อันนี้มีคำว่าเปรียบกับคำว่าเราอยู่ในราวกับนะคะอยู่ในประโยคอยู่ในข้อความนะคะอ่ะต่อไป หน้ายี่สิบสี่ค่ะ หน้ายี่สิบสี่นะคะไปที่หน้ายี่สิบสี่ หน้ายี่สิบสี่ให้เติมคำนามคำสรรพนามหรือเป็นคำกริยาลงไปนะคะแล้วให้บอกใช่ไหมคะ อ่ะนักเรียนดูข้อที่หนึ่ง นะคะเธอสวยงามเหมือนนางฟ้ามาจากสวรรค์อ่า คำ เรามาต่อนะคะเมื่อกี้นะคะก็คือ หน้าแบบฝึกหัดหน้ายี่สิบสี่นะคะหน้ายี่สิบสี่ เป็นเรื่องของคำนามคำสรรพนามแล้วก็คำกริยาใช่ไหมคะให้นักเรียนเลือกเติมให้มันเหมาะสมนะคะให้ได้ใจความ ที่สมบูรณ์นะคะ นักเรียนดูข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่หนึ่งเนาะ ข้อที่หนึ่งเธอสวยงามเหมือนนางฟ้านะคะมาจากสวรรค์คำที่เติมคำว่าเหมือนเราเรียกว่าคำกริยานะคะคำกริยา มีคนแตกต่างไหมคะเธอสวยงามเหมือนนางฟ้ามาจากสวรรค์นะคะข้อที่สองคุณครูสั่งให้ลูกเสือและเนตรนารี แบ่งแถวออกเป็นหมู่ นะคะหรือนักเรียนจะบอกว่าคุณครูสั่งให้ลูกเสือและยุวกาชาดก็ได้แบ่งแถวออกเป็นหมู่ คำที่เอามาเติมเราเรียกว่าเป็นคำนามใช่ไหมคะคำนาม อันนี้เรียกว่านามที่มีชื่อเฉพาะเรียกว่า วิสามานยนามนะคะส่วนคำว่าหมู่เราเรียกว่า ลักษณะนามนะคะ ดังนั้น จะเติมคำว่ายุว กาชาดหรือว่าเนตรนารีก็ได้นะคะไม่ผิดนะคะคำที่เอามาเติมเราเรียกว่าเป็นคำนามนะคะต่อไปข้อที่สาม ธิดาชอบดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม อาจจะใช้คำว่าชอบหรืออาจจะเป็น ธิดาดมดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมธิดาซื้อดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมอ่าได้หมดเป็นคำกริยานะคะ อ่าตอนนี้ สุนิสา สุนิสาเติมคำว่าอะไรคะข้อที่สาม สุนิสาเติมคำว่าอะไรลงไป
จ้า
ข้อสามหนูเติมคำว่าอะไรลงไปคะ ธิดา ธิดาอะไรคะ ธิดา
ดมค่ะ
อ่าธิดาดมดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมก็ได้นะคะคำว่าชอบคำว่าดมคำว่าซื้อคำว่าปลูกได้หมดนะคะเป็นคำกริยานะคะที่เอามาเติมอ่าต่อไป ข้อที่สี่พระวิดามีความสามารถ มีความสามารถในการอ่านทำนองเสนาะหรือจะใช้ว่าพระวิดามีความสามารถในการท่องทำนองเสนาะก็ได้ จะใช้คำว่าอ่านหรือท่องก็ได้นะคะทำนองเสนาะเป็นคำกริยาส่วนความสามารถเราเรียกว่าคำนามนะคะเป็นคำนามคำนามนะคะความสามารถมีคนที่แตกต่างไหมคะพระวิดามีความสามารถในการอ่านทำนองเสนาะใครแตกต่างจากนี้มีไหมมีไหมคะอ้าวคำที่มาเติมต้องเป็นคำนามแล้วก็คำกริยาเนาะต่อไปข้อที่ห้าเขารับประทานอาหารญี่ปุ่นอยู่ที่ร้านฉันรับประทานอาหารไทยอยู่ที่ร้านก็ได้หรือพวกเขารับประทานอาหารเวียดนามอยู่ที่ร้านก็ได้หรือถ้าเราใช้คำว่าเขาพวกเขาฉันเธอเราเรียกว่าคำสรรพนามแต่ถ้าบอกว่าคุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัวของฉันคำว่าครอบครัวของฉันอ่ะมันเป็นประโยคไปละนะครอบครัวของฉันดังนั้นเราก็เอาเอาไม่ใช่เอากลุ่มคำเอาคำที่มันเป็นคำนามหรือสรรพนามมาสั้นๆนะคะอาจจะบอกว่าคุณพ่อรับประทานอาหารไทยอยู่ที่ร้านอย่างนี้ก็ได้ถ้าคุณพ่อก็เป็นคำนามนะคะแต่ถ้าถ้าใช้คำว่าเขาคำว่าคุณคำว่าเธอคำว่าฉันเราเรียกว่าคำสรรพนามนะคะตรงนี้ก็เป็นรับประทานอาหารอะไรอาหารไทยอาหารยวนอาหารเวียดนามอาหารญี่ปุ่นได้หมดนะคะเป็นคำนามอยู่ที่ร้านนะคะต่อไปข้อที่หกครับอัชราอัชราคะยกมือจะถามอะไรคะ
ว่าข้อห้าค่ะคำด้านหลังค่ะหนูเขียนว่ากับเพื่อนแทนที่จะเป็นอาหารญี่ปุ่นได้ไหมคะ
รับประทานอาหารกับเพื่อนอยู่ที่ร้านเหรอลูกถ้าหนูคำว่ากับเพื่อนตรงนี้มันเป็นคำไหมคำกริยาหรือคำสรรพนามหรือคำกริยาตามที่เขากำหนดให้เราไหม
เป็นค่ะ
กับล่ะคะแล้วจะบอกว่ายังไงกับเพื่อนเพราะเขาให้เราหัวข้อเขาให้เราเติมคำนามคำสรรพนามหรือคำกริยาลงไปใช่ไหมคะ อ่ามันก็จะกลายเป็นคำว่ากับเพื่อนมันก็จะกลายเป็นอะไร กับเราเราจะบอกว่ามันเป็นคำอะไร นะเราต้องดูคิดถึงตรงนี้ด้วยนะคะ กลับไม่ได้เนาะกลับไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่คำนามหรือคำสรรพนามนะคะ ตรงนี้เติมต้องควรจะเป็นคำนามเพราะเป็นชื่ออาหารนะคะรับประทานอาหารอะไรเพราะมันเป็นคำนามใช่ไหมคะ ส่วนข้างหน้าก็เป็นคำสรรพนามหรือคำนามก็ได้ อาจจะบอกคุณแม่คุณพ่อ ฉัน พวกฉันได้หมดนะคะอันนี้เติม แต่ตรงนี้รับประทานอาหารกับเพื่อนอยู่ที่ร้านคำว่ากับเพื่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำนามหรือเป็นคำสรรพนามนะคะเพราะมันมีคำว่ากับเข้ามาอีกนะคะ โอเคนะคะข้อที่ห้าเมื่อคืนนี้ฉันเห็นดาวตก เห็นเป็นคำกริยาคำที่จะเอามาเติมคือคำกริยาค่ะ ใครใช้คำอื่นไหมคะนอกจากคำว่าเห็น นัสุดาเติมคำว่าอะไรคะ เมื่อคืนนี้ฉัน
ค่ะ
ฮะ ฉันมองดาวตกหรือใช่ไหม
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
ดูหรือมอง เติมคำว่าอะไรคะ
เห็นค่ะ
อ่าเห็นบางคนเติมคำอื่นมีไหม
เจอครับ
อะไรนะ
คำว่าเจอครับ
โอ้เมื่อคืนนี้ฉันเจอดาวตกเออเจอก็เจอก็ได้นะคะเป็นคำกริยาแต่ที่จริงคำว่าเจอนี่ก็คือเราไม่ได้พบใช่ไหมมันอยู่บนฟ้าเราบอกว่ามันเห็นนะเรามองเห็นใช่ไหมคะ อ่าดังนั้นแต่ถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่แต่รูปประโยคมันอาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะคะแต่ถามว่าเป็นคำกริยาเติมลงไปเจอก็เป็นคำกริยาก็อนุโลมให้ได้ก็ถือว่าถูกอยู่นะคะอ่าอันนี้ ต่อไปข้อที่เจ็ด การเดินที่ถูกต้องจะทำให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีการเดินก็ได้หรือการนั่ง การกิน อ่ะ มีคน เติมคำอื่นไหมลูก การเดินการกินการนั่งที่ถูกต้องจะทำให้เรามีบุคลิกภาพที่ดี การพูดก็ได้อ่ะใครเติมคำอื่นนอกจากที่ครูพูดไปมีไหมคะ อ้าวคำที่เราเอามาเติมมันคือคำนามนะคะการเดินการพูดการกินการนอนคำว่าการนำหน้าคำกริยาเราจะเรียกว่าอาการนามใช่ไหมคะก็คือคำนามชนิดหนึ่งอ่า ตอนนี้นะข้อที่แปดบ้านเรามีหนังสือประมาณหนึ่งร้อยเล่ม คำที่เอามาเติมนี่คือลักษณะนาม นะก็คือคำนามนั่นแหละเนาะแต่อยู่ประเภทคำลักษณะนามนะคะหนังสือนับเป็นเล่มแต่ถ้าตรงนี้เขานักเรียนบอกว่าบ้านเรามีปากกาประมาณหนึ่งร้อยด้ามตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนตาม บ้านเรามีดินสอประมาณหนึ่งร้อยแท่ง บ้านเรามีต้นไม้ประมาณหนึ่งร้อยต้นบ้านเรามีที่ดินประมาณหนึ่งร้อยไร่อย่างนี้นะคะเปลี่ยนไปตามคำข้างหน้าเพราะมันเป็นลักษณะนามใช่ไหมคะตรงข้างล่างนี้เราจะบอกว่าลักษณะนามหรือว่าบอกว่าคำนามแบบนี้ก็ได้ ก็ถือว่าเป็นคำนามเหมือนกันนะคะ มีคนตอบ ข้ออื่นมีไหม
บ้านฉันมีเงินประมาณหนึ่งร้อยล้านบาท
เออได้ค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยล้านบาทนะคะเป็นหน่วยนับก็คือเป็นลักษณะนามถือเป็นคำนามนะคะเงินก็ถือเป็นคำนาม อ่านี้ก็ไม่ผิดนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่คำบุพบทนะคะคุณครูจะเข้าสู่เนื้อหาของคำบุพบทแล้วเรามาทำแบบฝึกกันต่อนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอยุติการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ไปเพียงแค่นี้นะคะแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ